เฮ้ยจอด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 เจอเป้าหมายแล้ว ไอ้น่ารักเอ้ย ฮะ อะไรวะ จนจริงๆเลย ในกระเป๋าเนี่ยไม่มีสักบาทเลย เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 คนสวย นี่คุณอย่าแบบนี้สิครับ แล้วนี่ทำไมคุณออกจากบ้านน่ะคุณถึงไม่พกเงินเลยอ่ะ คุณอยากให้ผมตกงานหรือไง
คุณคะ ฉันเพิ่งหย่ากับสามีค่ะ
คุณหย่าหรือไม่หย่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ แต่ในกระเป๋าของคุณเนี่ยไม่มีเงินเลยเนี่ยสิถึงเกี่ยวกับผม
คุณคะ วันนี้ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ วันนี้ที่คุณเจอฉัน คุณอาจจะโชคร้ายหน่อยนะคะ
ฮะคืนให้คุณ คุณเอาไปเถอะ
คุณคะ ฉันไม่มีเงินกลับบ้าน
นะให้คุณ
คุณคะ ให้ฉันแค่เนี้ย น้อยเกินไปหรือเปล่าคะ บ้านฉันอยู่ตั้งไกล ให้แค่เนี้ย ไม่พอหรอกค่ะ
มาให้คุณหมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณถึงบ้านแล้วอ่ะโทรบอกผมด้วยนะว่าคุณอ่ะปลอดภัยดี
คุณคะ ฉันไม่มีโทรศัพท์
อ่ะให้คุณ เฮ้ย นี่คุณ เดินกลับมาอีกทำไมล่ะ
คุณคะ ฉันไม่มีสามี
คุณนี่มันลำบากผมจริงๆเลยนะ อ่ะให้คุณ เป็นของคุณแล้ว
พี่เคนอะไรของพี่เนี่ยพี่ทำตัวแบบนี้ได้ยังไงผิดแผนไปหมดแล้วเนี่ย
พี่คะ บ้านฉันไม่มีมอไซค์ค่ะ
ได้ งั้น เดี๋ยวคุณรอผมอยู่ตรงนี้นะ นี่แอน คนอย่างน้องอ่ะไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเลยเนาะ ดูสิ ชีวิตของเขาอ่ะน่าสงสารขนาดไหน
โอ้ย คนใจดีอย่างพวกเราสองคนนี่สงสัยจะเป็นโจรไม่ได้ละต้องกลับตัวกลับใจแล้วมั้ง
มอไซค์คันนี้ให้คุณ ที่บ้านของคุณอ่ะยังขาดเหลืออะไรอีกไหมบอกได้เลยนะช่วยคนอ่ะต้องช่วยให้สุด
ที่บ้านของฉันยังขาดแม่บ้าน
ได้ งั้นคุณรอผมแป๊บนึงนะ อ่ะให้คุณ
ปะ เดี๋ยวฉันพาพวกคุณสองคนกลับบ้านนะ
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างสถานีตำรวจนี่เอง
พี่เคน เพิ่งออกมาเป็นโจรวันแรกก็ซวยแล้วป้าวิ่งพี่เคน
วิ่งหนีทำไมล่ะเนี่ย แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นตำรวจ ชีวิตหลังจากเนี้ยคุณได้นอนคุกแน่มานี่
ตำรวจ โดนจับ ใครโดนจับ เอ้า ผมโดนจับแล้วเหรอเนี่ย <laughs> แม่ช่วยผมด้วย <laughs>